ครับขณะนี้เรามา อยู่ที่ที่ดินไทรน้อยนะครับ มีม้ากุ้งยืนอยู่ตรงนี้ม้ากุ้งครับอากาศที่อำเภอไทรน้อยที่ดินของเราเป็นยังไงครับ ริมคลองเจ้าเนี่ย ดูแล้วสดใส
ร่มรื่น
ร่มรื่นดีไหมครับ
ค่ะ แต่
และเป็นยังไงครับที่นี่
ถ้าต้องคนต้องเยอะนะคะ ถ้าคนไม่เยอะเหงาค่ะ
อ่าเห็นไหมฮะ
เหงามาก
ที่ดินของเราหนึ่งไร่นะครับ ที่อำเภอไทรน้อยตำบลทวีวัฒนานะครับ ที่สังเกตที่เราไม่เคยเดินมาตรงนี้คือหลังจากที่ดินเราเนี่ยนะฮะ เป็นถนนที่มีการทำถนนแล้ว คาดว่าอบตจะมาทำลาดยางอยู่ไม่นานนัก แล้วด้านหลังของที่ดินเราเป็นคลองที่เราเรียกว่าคลองเจ้า คลองเจ้าเนี่ยนะครับเป็นคลองที่สวยงาม น้ำใสนะครับ แล้วคลองนี้ยาวไปจนถึงตลาดน้ำไทรน้อยที่ตะกี้เรานั่งทานข้าวกันมา ผมเดินมาเพื่อจะถ่ายรูปบรรยากาศ บ้านริมคลองนะครับ ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยนะครับ ข้ามคลองไปฝั่งนั้นเราเรียกว่านครปฐม หรือเรียกว่าอำเภอบางเลนนะครับ มีเป็ดน้ำนะมีเป็ดนะลอยว่ายอยู่นะมีเป็ดอยู่ด้วยนะฮะ มีบ้านผู้คน สวยๆอยู่ตรงนั้นอยู่หลังหนึ่งนะครับ บ้านใครก็ไม่รู้นะฮะ สวยงาม ฝั่งตรงข้ามก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะ นะครับ มีถนนเลียบคลองด้วยนะเห็นเป็ดนะเป็ดว่ายน้ำอยู่เห็นไหมครับ ซูมมานะ ครับผมถ่ายบรรยากาศความร่มรื่นเขียวขจี ในวันอาทิตย์แดดร่มลมตกนะครับ นะครับ บรรยากาศของบ้านสวนนะครับ ตรงนี้มีบ่อเลี้ยงปลา รอบบ่อนี้ก็มีกล้วยนะต้นกล้วย นะครับ นะครับ เราแพนกล้องให้ไปดูบรรยากาศนะครับ ความร่มรื่นนะฮะ นี่เป็นถนนเลียบคลองทวีวัฒนา เลียบคลองไซของเจ้านะครับ แล้ว อยู่ด้านหลังของที่ดินของเราเอง นะครับ หมู่ที่สองตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี บันทึกเมื่อวันที่ ยี่สิบ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดเจ้าฟ้าชายด้วยนะครับ ผม ว่าที่พันตรีชัชวาลรายงานจากอำเภอไทรน้อย สวัสดีครับ